สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม วันนี้นะใครคันตรงไหนนะครับน้องๆคนไหนนะโอ้เกิดอาการคันเนี่ยวันนี้พี่กินจะพามาเกาเองถูกที่ถูกจุดเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้เรามาอยู่กับนักสร้างแรงบันดาลใจที่โอ้โหสุดยอดมากๆแล้ววันนี้อาจารย์สละเวลามาให้เกียรติร่วมพูดคุยและมาร่วมวางแผนเป้าหมายในชีวิตร่วมกันนะครับผมอย่าเสียเวลากันเลยครับน้องๆไปพบกันเลยครับกับอาจารย์ดำรงวงศ์โชติปิ่นทองครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห อาจารย์ครับผมนี่ตั้งแต่เข้ามาในในที่อัดวันนี้ของเรานะข้างหลังนี่เบื้องหลังของเราครับผมเป็นหนังสือต่างๆ มากมายเลยนะฮะมีเกาสุขเกาหัวใจเกาไปรักไป อยากให้อาจารย์แบบแนะนำหน่อยว่าที่มาแต่ละเล่มเป็นยังไงทำไมถึงตั้งชื่อหนังสือแบบนี้ครับ
ยาวนะฮะถ้าถ้าแต่ละเล่มนี่คือมีทั้งหมด
อ่ะ
ยี่สิบสี่ เล่มตอนนี้
ยี่สิบสี่เล่มเหรอครับโอ้โห
ใช่ครับ ประมาณสองชั่วโมงกว่าจะเล่าจบอะฮะ
อ่ะงั้นเอาแบบสั้นๆสรุปใจความก็ได้ครับอาจารย์
อ๋อโอเค ก็คือผมอยากจะเขียนหนังสือที่มันสามารถนำไปใช้ได้กับชีวิตจริงๆ
อ่า ครับผม
นะครับ ก็เป็นคนธรรมดาครับ ไม่ต้องเป็นเทพ
ฮะ
ไม่ต้องมองเห็นอะไรที่มันพิเศษอย่างนั้น
คนธรรมดาก็เข้าใจ
คนธรรมดาเข้าใจและคนธรรมดาทำได้
ครับ อ๋อ
นะครับ คนธรรมดาถ้าเกิดหลายหลายคนก็จะมีความฝัน
ครับ อือฮึ
มีความต้องการมีอะไรอย่างนู้นอย่างเงี้ยผมก็จะเล่าเรื่องว่าทำยังไงถึงจะทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงขึ้นมาได้
ครับ อ๋อบอกวิธีการต่างๆ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
อ๋อซึ่งเนื้อหาในหนังสือก็ได้ข่าวว่ามีการเล่าแบบสอดแทรกแง่คิดต่างๆด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ แต่ละเล่มก็จะมีมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขา
อ่ะยกตัวอย่างมาสักเล่มหนึ่งนิดนึงเนาะอ่ะอย่างเล่มนี้ครับผมเกาสุขครับ
อ่าใช่ครับ เกาสุขก็จะเขียนเรื่องว่าคนมองโลกยังไง
อ่า ครับผม
เรื่องสุขคือให้ทุกข์คือโลภอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วผมก็เอาเอารูปมา
ครับผม
แสดงถึงสีของความสุขกับความทุกข์นะครับหลายคนเนี่ยมองเห็นว่า
อืม
เอ๊ะ จะเอาการที่เราจะมีความสุขเนี่ย
ครับผม
พยายามไปซื้อของ พยายามไปหาสิ่งนู้นมาแย่งสิ่งนี้มาจากคนอื่นต้องการมีชื่อเสียงหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ อ่า ครับผม
เมื่อไหร่ผมเปรียบอีกหน้าหนึ่งผมเปรียบว่า
อืมฮึ
ถ้าเกิดเราอยู่ในสระว่ายน้ำ
ครับผม
ยิ่งเรา อยากได้ของมากเท่าไหร่
อืม
เราเหมือนกับกวักน้ำเข้าหาตัว
อ่าฮะ
แล้วน้องกรีนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ถ้ากวักน้ำหาตัวเหรอฮะ
ใช่
ก็ก็น้ำก็เข้าหาตัวไงอาจารย์
น้ำมันเข้าหาตัวได้แป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะกระเพื่อมกระเพื่อมออกไป
<laughs> แล้วก็จะไปไปออกไป
อ่าใช่
อ่า
แต่เมื่อไหร่ถ้าเราอยากมีความสุขที่แท้จริงเนี่ย
ครับ
เรากวักมือออกไปในสระว่ายน้ำนะ
ครับผม
น้ำมันก็จะกระเพื่อมออกไป แล้วน้ำอีกหลายๆระลอกมันก็จะ
อืม จะเข้ามาเรื่อยๆ
กลับมาหาเรา
โอ้โห
อ่า นั่นคือมุมมองของความสุขที่ผมผมเขียนในในเล่มนี้ฮะ
อืม
นะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไว้
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ช่วงหลัง ครับผม
ผมก็บอกว่าความสุขคือหัวใจ
อ่า
ความทุกข์คือผมทำเป็นรูปก้น
ครับ
ก็คือหัวใจตีลังกานั่นเองนะฮะก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้หัวใจมองในมุมไหน
อืม อ๋อ
แล้วแล้วมันก็จะมีความสุขกับความทุกข์แตกต่างกัน
โอ้โหอันนี้เป็นวิธีคิดนี่ขนาดแค่เซิร์ฟๆนะน้องๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนท้ายๆรายการเดี๋ยวเราจะมีมาพูดถึงเรื่องหนังสือกันเต็มอิ่มเลย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าตามธรรมเนียมครับผมอาจารย์แหมวันนี้ได้มาคุยกับอาจารย์เนี่ยก็อยากจะ
ครับ
รับทราบประวัติอาจารย์ตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆอยู่ว่าแบบตอนเด็กๆอาจารย์ใช้ชีวิตยังไงโตมายังไงอ่าวิถีชีวิตตอนเด็กครับผม
ถ้าจะเล่าก็อายเหมือนกันนะ
อ่าไม่เป็นไรครับวันนี้เปิดอกกันเลยฮะ
นะ ถ้า ถ้าตอนเด็กๆเรียนหนังสือไม่เก่งครับ
ครับผม อ่า
เรียนอยู่ที่เซนคาเบียนนะครับ
โอ้เซนคาเบียนก็น่าจะเก่งนะอาจารย์
ก็เขาเก่งกันไงฮะแต่แต่ผมไม่เก่งฮะนะครับเขาเก่งกันเยอะฮะ
อ่า <laughs> ครับ
ผมก็สอบได้ที่คือห้องหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณหกสิบคน
ครับผม
หกสิบคนมีทั้งหมดเจ็ดห้อง
อืม
ก็ประมาณสี่ร้อยยี่สิบคน
อืม
นะครับสี่ร้อยยี่สิบคนเนี่ยผมสอบได้ที่ประมาณสี่ร้อยสิบเก้ากับสี่ร้อยยี่สิบ
โอ้โหเรียกได้ว่าลังลัง top เหมือนกันแต่ว่าเป็นจากข้างใต้ขึ้นมาอ่า
<laughs> ท็อปท้ายใช่ฮะใช่ฮะก็เพื่อนๆหลายคนเขาก็ได้ดิบได้ดีนะครับพอเอนทรานติดก็ไปเป็นหมอเป็นวิศวะเป็นตำรวจเป็นทหารอะไรแบบเนี้ยเพิ่งมีงานเลี้ยงรุ่น
อ่า ครับผม ครับ อืม ครับผม
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอง
อ่า
นะครับ ก็มีเจอเพื่อนกันหลายคน
ครับ
อีกคนหนึ่งก็คือนพพรชำนิ
อ๋อครับ
อ่ารุ่นเดียวกัน
อ๋อ
กับป๊อตโมเดิร์นด็อก
อ๋อรุ่นเดียวกันกับอาจารย์เลยโอ้เป็นศิลปินโด่งดัง
รุ่นเดียวกัน ดูดู ดูผมแก่แก่กว่าป่ะ
<laughs> ดูมีวุฒิภาวะครับอาจารย์ต้องใช้คำนี้
อ๋อเหรอฮะโอเคครับก็ก็รุ่นเดียวกันก็ไปเจอกันทักทายกันอะไรแบบนี้ฮะแต่ละคนก็มีคนที่มีความฝันเป็นของตัวเองเนี่ยอ่ะผมขอกลับเข้ามานะฮะ
อ่า ครับ อือหือ ครับ ครับผม
เด็กๆเรียนหนังสือไม่เก่งแต่ว่าพอพอผมโตขึ้นมาเนี่ยผมรู้ว่าผมต้องการอะไร
อืม ครับ
นะครับ ที่บ้านผมเนี่ยอยู่แถวเสาชิงช้า
อ่าฮะ
นะครับแถวนั้นก็มีศาลเจ้าพ่อเสือนะฮะแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีธนาคารอยู่แห่งหนึ่ง
ครับผม อ่า
นะครับก็มีผู้ใหญ่ตอนนั้นผมเป็นเด็กๆผมก็เห็นผู้ใหญ่หลายคนเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเขาใส่สูทผูกไทเดินออกมา
ดูเท่นะอ่า
อ่าเท่มากเลยผู้หญิงก็สวยๆใส่ชุดยูนิฟอร์มของธนาคารนะ
อ่า
แล้วก็เฮ้ยโตขึ้นเนี่ยเราอยากจะทำงานแบบนี้มั่งนะ
อยากเท่อย่างเขาครับผม
อ่าแต่งตัวหล่อๆอยากเป็นนักธุรกิจอยากทำงานแบบเฮ้ยเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าครอบครัวเราเนี่ยไม่ได้มีฐานะดีมากแต่ละคนก็
ครับ
ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เรียนหนังสือสูง
ครับผม
นะครับผมก็พยายามนะครับว่าเอ้ยสักวันหนึ่งจะต้องเป็นนักธุรกิจให้ได้
อือฮึ
นะครับพอเรียนจบปริญญาตรีนะฮะ ก่อนที่ก่อนที่จะเลือกปริญญาตรีก่อน
ครับ
หลายคนเนี่ยในปัจจุบันเนี้ยนะครับปัจจุบันเนี้ยผมอ่ะ
ฮะ
มีนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาตรีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะมาสัมภาษณ์ผมถึงที่เนี่ยแหละถึงออฟฟิศเนี่ยนะครับ
ครับผม อืม มาถึงถิ่นเลย
มาถึงที่เลยแล้วก็มาปรึกษาทำวิทยานิพนธ์ทำอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ผมก็เล่าเรื่องให้ฟังนะครับบางคนเนี่ยเรียนปริญญาโทอยู่
ฮะ
นะฮะก็บอกว่า อยากมีธุรกิจส่วนตัว
อืม
ผมก็ถามเขาว่าแล้วตอนปริญญาตรีเรียนอะไรมาเขาก็บอกว่าเขาเรียนวิศวะมา
ครับ อืม
บอกอ้าวแล้วทำไมเรียนวิศวะล่ะทำไมไม่เรียนบริหารธุรกิจ
อ่าไม่เรียนบริหารจัดการอะไรอย่างนี้อ่า
อ่าเขาบอกว่า ผมเนี่ยพี่เขาก็เรียกผมพี่นะ
ครับผม
พี่ผมอายุสามสิบสามผมเพิ่งรู้ตัวเองว่าผมอยากเป็นอะไร
อืม ครับ
อ่ะนึกออกไหม
อ่า
ผมก็ พยายามจะเอามาเขียนในหนังสือว่าแต่ละคนเนี่ย
อืม
ควรจะมีความฝันก่อนที่จะเดินทาง นะครับเพราะว่าในชีวิตผมตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยกลับย้อนไปตอนเด็กๆเนี่ยนะฮะผมรู้ว่าผมอยากทำธุรกิจ
อืม ครับ อืม
ผมก็เลือกเรียนบริหารธุรกิจ
ครับ
ผมก็จะไม่สนใจจะทำอย่างอื่นเลย
จะไม่ไปกฎหมายจะไม่ไปบัญชีก็จะมามุ่งทางธุรกิจเลย
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วพอเรียนจบปริญญาตรี
ครับผม
ผมคิดของผมเองนะฮะตอนสมัยเด็กๆว่า
ฮะ
เอ๊ะผมจะต้องทำงานอะไรเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ โอ้อันนี้มองไกลเลยนะ
อ่า
อ่า
น้องกรีนว่าผมจะต้องทำงานอะไรดี
โอ้ถ้าเป็น อย่างอาจารย์ถ้าจากกินมองนะอาจารย์จะต้องเป็นเจ้าของร้านอาหารเจ้าของโรงแรม
อ่าสมมุตินะสมมุติผมผมอยากมีธุรกิจส่วนตัว
อ่า ครับ ครับผม
ผมมองแค่ว่าเฮ้ยเราเรียนเพิ่งเรียนจบมาเราไม่มีเงินทุนไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม อืม
ขอทำงานอย่างเดียวอะนะครับ วันสุดท้ายที่เรียน ปริญญาตรีเนี่ย
ครับผม
อาจารย์เขาก็ถามว่าใครอยากทำงานอะไรนะครับพวกเราเรียนสาขาการตลาด
อืม ครับ
นะครับ แต่ละคนก็อยากทำการตลาดที่บริษัทนู้นบริษัทนี้บริษัทใหญ่ๆนะฮะบริษัทดังๆในประเทศเนี่ย
ครับ
มีผมคนเดียวครับยกมือแล้วก็บอกว่าผมอยากทำพนักงานขายครับ
อ้าวทำไมอาจารย์ตอบอย่างนั้นนะเพราะเป็นพนักงานขายนี่เป็นลูกน้องเขานะ
ใช่ใช่ใช่
อ้อ
ทุกคนงงหมดเลย
ครับ
งงหมดเลยว่าแล้วก็บอกอุ้ยทำไมคนนี้มัน <laughs> เขาก็หัวเราะเยาะนะครับบอกว่าทำไมคนนี้คิดอย่างนี้
อ่า ครับ
คือเหมือนกับคิดแบบไม่ได้คิดขึ้นไปข้างบนแต่มาเป็นแบบ
ไม่ได้คิดจะเป็นเจ้าคนนายคนอ่า
อ่าอ่าอะไรแบบนั้นแต่ว่ามุมมองของผมเนี่ยผมคิดเอาเองว่า
ครับผม
ผมอะต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมจะต้องรู้วิธีการขาย ขายของขายอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง
อืมครับ
แล้วผมก็จะ พอขายของเป็นผมก็จะเอามาเอาเอาวิชานั้นเนี่ยมาขายในสิ่งที่ผมต้องการจะทำ
อืม
นั่นนะฮะนี่คือเป็นที่เริ่มต้น
โอ้โห
แล้วผมไปสมัครงานเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับผมไปสมัครงานเรื่อยๆมีมีกระดาษสักแผ่นหนึ่งให้ให้ผมนะฮะ ผมไปสมัครงานเรื่อยๆกระดาษเปล่าๆนี้ก็ได้ครับ
อ่า ครับผม
อ่า ผมเขียนอันนี้ให้ดูขอขอยืมปากกาด้วยฮะ
นี่เลย โอ้เป็นตัวเลขยาวเหยียดเลยนะครับคุณผู้ชม คืออะไรครับอาจารย์ต้องให้อาจารย์อธิบายไม่งั้นเดี๋ยวถ้าน้องๆดูอยู่ที่ว่าอาจารย์ใบ้หวยนะ
เออคิดว่าใบหวยครับผมเขียน
อ่า
เคยเคยไปสัมมนาแล้วก็เขียนอย่างนี้ให้คนดูนะครับ
ครับผม
ให้คนเข้าใจว่าเอ๊ะแล้วอะไรเนี่ยใบหวยหรืออะไรเนี่ย
อ่า คือตัวเลขอะไรสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย เออเออ
ครับ
น้องกรีนไม่รู้ใช่ไหมฮะ
เป็นตำไม่ไม่ทราบครับ
อ่ะผมบอกให้
อ่า
ผมอ่ะไปสมัครงาน
ครับ
จนกระทั่งผมไม่ต้องควักบัตรประชาชนขึ้นมา
อืม
เพราะทุกๆใบสมัครงานเขาจะให้กรอกเลขบัตรประชาชน
เลขบัตรประชาชนอันนี้คือเลขบัตรประชาชนอาจารย์
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมไปสมัครงานจนกระทั่งผมจำได้โดยที่ไม่ต้องหยิบขึ้นมา
อ่าสิบสามหลักจำแม่นเป๊ะอยู่ในหัวเลยครับ
สิบสามหลักใช่ครับใช่ครับ นะฮะ
อ๋อ
ผมจำได้
ครับ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไปสมัครงานเยอะ
ครับ
ผมสมัครงานแล้วมีอยู่ที่หนึ่งที่เขารับผมครับ
อืม ครับ
รับผมเป็นบริษัทหนึ่งในสี่บริษัทยักษ์ใหญ่
อืม
ของจิวเวลรี่
ครับ
ของเมืองไทย
อือหือ
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ครับ
อืม
เขารับผมเข้าไปในตำแหน่ง พนักงานจัดซื้อต่างประเทศ
อืม
เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
นี่คือตอนเริ่มต้นแรกสุดเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ถือว่าเยอะอยู่นะครับอาจารย์
อ้าวจบปริญญาตรีสมัยนู้นเมื่อ
อ๋อ
สิบยี่สิบยี่สิบปีที่แล้วนะ
หมื่นห้านี่เยอะมากนะ อ๋อ
อ้าวหมื่นห้านี่เงินเดือนเยอะนะครับแล้วเขาอยู่ในบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับผม
สวัสดิการอะไรก็
เพียบพร้อม
เพียบพร้อมฮะ
อ่า
อาจจะมีอยากได้อะไรเขาก็มีให้หมดนะครับ พนักงานจัดซื้อต่างประเทศก็คือต้องติดต่อกับต่างประเทศคุยภาษาอังกฤษนะครับ
อืม
วันสัมภาษณ์ครั้งที่สองเขาบอกน้องน้องจะเริ่มงาน
ครับ
วันจันทร์หน้าหรือน้องจะเริ่มงานต้นเดือนหน้า
อืม
น้องกรีนว่าผมตอบเขาว่าไง
ถ้าเป็นกินก็หนองวันจันทร์หน้า
อ่า
อ่าเพราะเร็วดี
เร็วดีใช่ใช่ใช่ผมบอกพี่เขาไปว่าพี่ครับ
อ่า
ผมขอดูใบสมัครอีกทีได้ไหมครับ
ครับ
ผมก็ดู
อ่า
เฮ้ยใช่นี่ พี่ ผมเขียนไปว่าผมสมัครงานในตำแหน่งพนักงานขายต่างประเทศไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมพี่รับผมในจัดซื้อต่างประเทศนะครับ
อ่า